บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงสนุกคาเฟ่ ตอนขอฝากร้าน
เฮ้ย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  ถามจริงพี่เบิร์ด
อะไร
ที่บ้านพี่มีเตารีดบ้างไหม
มี
เอาเตารีดนะมารีดหน้าให้มันเรียบๆหน่อย
แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย
ก็พี่อ่ะบ้าทำงานแล้วทำหน้ายับใส่ลูกค้าลูกค้าเขาไม่ค่อยชอบ
หน้าอย่างนี้เขาเรียกว่ามีสไตล์
สไตล์ไหน
สไตล์ยับนี่ไง เห็นหน้าพี่อย่างเงี้ยแต่ไปดูเมียพี่
สวยเหรอ
ก็หน้าเหมือนพี่นี่แหละ
โถ่เว้ย
เขากำลังว่า
เจ๊นุ้ย ผมเบื่อมากๆเลยอ่ะ
อะไรอะตากเบื่ออะไร
ไอ้พวกปลาปิรันย่าเนี่ยผมไม่ชอบเลยอ่ะ
ไม่ใช่ปาปิรันยาเขาเรียกปาปาลัสซี่
ก็ผมโกรธจนเรียกผิดไปแล้วเนี่ย
จะโมโหทำไมพวกนักข่าวเขาอย่างเงี้ยแหละตามทำข่าวคนดังอ่ะก็ดีนะเขาก็โปรโมทเราให้ด้วยไง
แต่ว่าเขาไม่เคยมาสนใจในตัวของตั๊กเลยอ่ะ
โถ
ถ่ายรูปเจ๊อยู่คนเดียวอ่ะ เจ๊แต่งตัวดิโอ้ย
ไม่ได้ถ่ายเจ๊
ไม่มีใครมาสนใจหนูเลยอ่ะเจ๊
ถ่ายกระเป๋าเจ๊บัลลองเซก้าเจ๊เพิ่งไปถอยมาจากฝรั่งเศสเขากำลังฮิตไงกำลังฮิตกัน
ไม่แต่ผมเบื่อพวกปาปาลัสซี่มากเลยอ่ะเจ๊
ไม่เอานะ อย่าหงุดหงิดง่ายสิเราเป็นดาราเข้าใจไหมใครสนใจเสื้อมือสองก็มานะ
ไม่ชอบเลยอ่ะ นี่สิ โธ่
ใครชอบใส่ก็มานะคะ เจ๊วางไว้นี่แล้วกันนะ
เจ๊
อะไรอีกอ่ะ
หยุดอาชีพเสริมของเจ๊ไปก่อนได้ไหมเนี่ยผมอายเขานะเจ๊นุ้ย
ที่นี่ไม่ขายกันแล้วกันเก็บกันแล้วกัน
นะเก็บไว้ก่อนเจ๊ไม่เอาผมอายเขาอย่าลืมเลยครับเจ๊25 ปีในวงการบันเทิงของผม มันสามารถจะตอบโจทย์ได้ทุกค่าย
อะไรอีกอ่ะ
เข้าใจหรือเปล่าคือผมมีความสามารถคือผมใช้หนึ่งสำคัญเลยนะเจ๊หน้าตาผมหล่อไหมครับผมเท่
ใช่
หน้าตาผมเหมือนกับทอมครูซ ส่วนสูงของผมก็เหมือนกับวิลสมิธ
โอ้
แล้วสิ่งสำคัญนะเจ๊นุ้ยผมมีเสียงดังนกกระเวก
โอ้นกกระเวกด้วย
เสียงผมใสเสียงผมเพราะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยฟังตั้งร้องเพลงเนี่ยต้องเคลิ้มไงครับเจ๊แต่ว่าตลกสมัยเนี้ยแปลกเขาชอบมาเลียนแบบกันนะเจ๊
เลียนแบบอะไรอีกล่ะ
พอเสร็จปั๊บคนนี้ออกเพลงมายังไง
อ๋อทำเพลงกันเยอะ
ใช่พอนี้ออกเพลงมาตลกอีกคนนึงต้องออกเพลงตามกัน
อ๋อ
ล่าสุดนี่เดี๋ยวเจ๊
ทำไม
ออกเพลงมาเหมือนกัน แต่ต้องไปขอตังค์เมียมาทำเพลง300,000 กว่าบาท ทำเพลงมาเปิดไม่ถึงเดือน
เล่าก่อนสิค่อยขำเจ๊จะได้รู้ นี่เล่าเองขำเองเจ๊ไม่รู้มุกอะไรเลยอะ
ยอดวิวใน YouTube เจ๊
ทำไมอีกอะ
ไม่ถึง3 เดือนเจ๊เอ้ย
ยอดวิวพุ่งกระฉูด
YouTube ไล่ออกจาก YouTube ไปแล้ว
ไปเกะกะเขา
แล้วตลกคนนี้นะแปลกเจ๊
อะไรอีกอะ
อยากจะมาเป็น biker ขี่มอเตอร์ไซค์ไงสี่สูบอ่ะอยากเท่เหมือนกับพี่หลิวเตอร์หัว
<laughs> ได้ไง
ไปถอยมอเตอร์ไซค์มา
ไปออกมอเตอร์ไซค์มา
กลับไปโชว์เมีย โอ้โหเมียด่า3 วัน 3 คืนนะเจ๊
เมียไม่ให้ขี่
ใช่ทุกวันนี้ยังไงเป็นภาระแล้วเจ๊
ภาระอะไร
เพื่อนตลกในวงการเนี่ยก็ต้องมาซื้อต่อกันไง
โอ
เป็นภาระในวงการบันเทิง
้ เหนื่อยไหมยุ่งเรื่องชาวบ้านนะมึงเหนื่อยไหม วันๆนะยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านนะเรื่องของตัวเอง
ผมรู้หมดละเจ๊
ตักเชื่อเจ๊เถอะอย่าไปยุ่ง
แต่ผมเบื่อว่ะเจ๊
โอ้โห
ไม่ชอบว่ะ ไม่ได้ feel เลยอ่ะเจ๊อึดอัดมากเลย
เฮ้ยขอโทษครับผม
อาจารย์
ขอโทษคือทางร้านไม่อนุญาตให้นำเท้าขึ้นมาบนโซฟาอย่างนี้นะครับ
ประธานโทษนะครับ
ตักกระเท้าลง
เดี๋ยวใครปล่อยเขียดออกมาวิ่งเล่นครับเขียด
เด็กๆในร้านโซฟา
ผมเป็นพนักงานครับกรุณาเอาเท้า เฮ้ยพี่คนนี้ พี่ตั๊กบริบูรณ์
เฮ้ยจำได้เอาเท้าลงเร็วๆ
สวัสดีครับพี่ เฮ้ย
ไม่เป็นไรเจ๊
พี่มาได้ไงเฮ้ยพี่โอ้ย โหพี่จริงด้วย พี่สวัสดี ครับผมดูพี่ผมชอบพี่ลองตาแล้วแป๊บ เฮ้ยนี่คนนี้
รู้จริง
ตั้งแต่เด็กๆ
พี่อะ
รู้จริง
หุย
แฟนคลับรุ่นแรกเลย
หลายปีแล้วพี่ไม่สูงขึ้นเลยนะฮะ
<laughs> น้องน้องน้อง เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้
ครับพี่ ครับ
จริงอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะตบด้วยบูท
โอ้ยไม่พูดอย่างนี้ไม่เอาไม่พูดอย่างนี้
พี่ครับผมเป็นแฟนคลับพี่ผมขอถ่ายรูปด้วยครับ
โอ้ยจะ ตักให้น้องก็ถ่ายรูปนิดนึงนะ
ไปไกลไป
ตักไม่เอา
ไปไกลไป ไปไป
เอ๊ะผมแค่ขอถ่าย
เดี๋ยวก็ตบหน้าเลยไป
โอ้ย
ไป
เฮ้ยพี่ไปเจ๊ไป
เจ๊เองเจ๊นุ้ย
พี่บอกเขาทีผมแค่ขอถ่ายรูปผมไม่ได้ไปฆ่าพ่อเขาตาย
ขอโทษนะ
เฮ้ยน้องอย่าน้องอย่า
นะฮะ
เขากำลังป่วยอยู่หลายอย่างหลายอย่างมันรุมเร้าเอางี้แล้วกัน
พี่ผมขอฟังเพลงเขาหน่อยก็ได้ผมเอาโทรศัพท์อัดไว้
ลองให้น้องเขาฟังหน่อยลองให้น้องเขาฟังหน่อยเขา
อะไรนะ
ผมขอฟังเพลง
อยากฟัง
จะฟังเพลงที่พี่ร้อง
สดๆ
ครับ
ประทานโทษวันนี้พี่ไม่ได้เอาลิ้นปี่มา
ขอโทษลิ้นไก่ลิ้นไก่ มุกอะไรอะไรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาเร็วๆเขาร้องให้น้องเขาฟัง
พี่ร้องให้หน่อยครับเดี๋ยวผม
โอ้ผิดนิดผิดหน่อย
เขารอ
ผู้จัดการส่วนตัวโอ้โห
พี่ร้องพี่เถอะครับผมเฟซ
นิดเดียว
ได้
ลงเฟซ
นิดเดียวนิดเดียว
โอเคโอเค
ครับพี่
เอาท่อนแรปเราอะ
น้องกดอัดเลย
โอเคครับพี่
อัดเลย
โอเคแอะ
แอะ
แอะแอะ แอะแอะ
เอาให้เป็นท่านนะครับพี่
โอ้ถ้าอย่างนี้โทษทีโทษทีคือติดสัญญาอยู่ร้องไปได้จริงๆนี่ถ้าอยากร้องจริงๆนะเข้าไปในนี้เลย <laughs> เราเข้าไปในนี้เลยจุก Free Music Application นี่เป็นแอปพลิเคชันที่มีทั้งเมนูจุกเรดิโอและ playlist ที่จัดหมวดหมู่เพลงฮิตได้เยอะแยะมากเลยดูนี่สิไปโหลดเลยไปโหลดเลยจุกบ็อก
ขอบคุณครับเจ๊
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพลงของพี่ตั๊กอยู่ในนั้นหมด
ครับ ถ้าเกิดว่าเราขายของกันเสร็จแล้วนะฮะอยากถามเจ๊ ตบผมทำไม
เตือนสติไงเต้เตือนสติไงนี่แฟนคลับเราเดี๋ยวจะเสียแฟนคลับไปครับผม
ขอบคุณครับเจ๊
ไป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 ห่างๆน้องอย่า
ไปเลยไป
ทำไมทำตัวงี้วะ
หิวน้ำไหมกินน้ำอะไรไหม
โว้ย
โอ้ใจเย็นตั๊ก
อยู่น้ำโว้ย
เดี๋ยวพี่เขามาแล้ว
โอ้ผมเสียแรงชอบเขานะฮะ
เอาน้ำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เอาน้ำอะไรบอกเขาไป
โอ้
ขอโทษครับขอโทษ
ย
ตั๊กไม่เอา
ครับโทษครับ
ผมสั่งไปแล้วอ่ะคุณเอามาสิ
สั่งอะไรไปยังไม่ได้บอกเขาเลยตั๊ก
ผมสั่งไปแล้วครับเจ๊หนุ่ย
ตักสั่งอะไรไปอ่ะเจ๊ก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงท่านี่ไง
นี่คืออะไร
นี่คืออะไรครับ
กาแฟเย็น3ที่
กับ
1 2 3
คุณรู้ไหม
อ๋อผมพอจะเข้าใจครับ
กาแฟเย็น
3ที่รอสักครู่นะครับ
โทษทีนะ อ่ะนั่งก่อนตักนั่งก่อนตักนั่งก่อนสิ
ใจเย็นใจเย็น
นั่งรอกาแฟรอนิดนึงอย่างหงุดหงิดง่ายไม่เอาทำเลยทำเลยทำเลย
ผมไม่ชอบ
ครับพี่
ทำเลยทำเลย
ล็อกมาเลยมาเลย
ไปโห
นั่งร้านนี้ก่อนดีกว่า
นี่แกจะพาฉันเดินไปไหนนั่งหนาเนี่ยข้างนอกแดดก็ร้อนเนี่ย
กินกาแฟกินกาแฟก่อน
มา
ไป
กาแฟได้ยังอาจารย์
นั่ง เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย
ระวังนี่เลยจ้าหนู
เฮ้ยเร็วๆสิวะ
เฮ้ย ใช่ด้วย
มาแล้วมาแล้ว
น้อง โอ้นึกว่าคนตาบอดมาเสิร์ฟ
ตาเขาตีจ้า
อ๋อ พี่ตั๊ก
เฮ้ยประธานโทษ อำกันหรือเปล่ากาแฟอยู่ไหน
เดี๋ยวเขาเอามาเติมให้เขาเอาแก้วมาวางก่อนตั๊กจ๋า
โอ้ย
พี่ตั๊ก
ใจเย็น
ใช่ด้วย
พี่ตั๊ก พี่ตั๊กใช่ไหมครับ
Stop it stop it stop it
พี่
ผมมีโลกส่วนตัวขอร้องอย่า
โอ้พี่ตั๊กครับ พี่
แอะแอะแม่จ๋าอกหักแวะที่ครับไม่เคยจะว่า
โอ้ย
เฮ้ยคุยกับเขาคุยกับเขา
โอ้
ผมชอบพี่ตั๊กอะ
ออกไปน้องออกไป
ขอลายเซ็นหน่อยพี่
เฮ้ยออกไป
พี่ได้จริงครับเนี่ย
เออไป พี่เป็นดาราดังน้อง25 ปีในวงการบันเทิงไว้เฮ้ย
สวัสดีครับขอถ่ายรูปคู่สักบาทได้ไหมครับ
ลุงลุงลุงไปลุง
ขอสักรูปไม่ได้นะครับ
ลุง พี่นุ้ย
ไม่น่าดังเลยเอ้ยมึง
นะต้องพี่ขออภัยด้วยนะขออภัยด้วยพี่ตั๊กไม่สะดวกจริงๆ
พี่ตั๊กพี่ตั๊กเป็นนักร้องเป็นดาราหนูถามอะไรหน่อยพี่คือว่าเมียกับลูกพี่อะยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ที่นี่ไหมพี่ตั๊ก
ครอบครัวเขาเหรอ
ครอบครัวใช่ค่ะ
ก็มีเราของระแหงกันบ้างนิดหน่อยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วล่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมารักกันอยู่ดี
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว
มึงเสียมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตั๊ก พี่ตั๊กอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อะไรจ๊ะ
ร้านเสื้อผ้าพี่อะค่ะที่พารากอนน่ะมันยังอยู่ไหมพี่
ร้านบีลีฟเหรอ
ร้านเสื้อผ้าใช่จ้ะ
จากมึงคนเดียว
ลองถาม
ของเราดัง
จะไปซื้อบอกเขาดิ
น้องจะไปซื้อให้แมวตัวเล็กเหมือนกันเช็ดขี้แมวเช็ดขี้แมวเช็ดขี้แมว
เอาไปเช็ดอะไรอ่ะ
พี่ตั๊กขอถ่ายรูปหน่อยนะคะขอเซลฟี่หน่อยนะพี่นะ
ได้ครับ ได้ครับ เสื้อผ้าบิลิฟโคเซ็ตเช็ดขี้แมวได้ครับ เอาเลยครับมาถ่ายรูปได้เลยครับ
ตักไม่เอานะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
นี่มึงทำเพื่อกูอย่างนี้เนี่ย
ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นพี่ตั๊กเขา
ผมเป็นคนที่ใกล้ชิดกับแฟนคลับครับผม
โทรศัพท์เพื่อนผม
เขาเข้าถึงประชาชนเป็นคนไม่ถือตัวอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวฟ้าไม่ทันนะครับเนี่ย
เจ๊นุ้ยคีย์หน่อย
พี่ตั๊ก
เอากิน
พี่
ดีกว่า
กาแฟก่อน
ตั๊กคะมีอีกคำถามนึงค่ะ
ครับ จ้า
ลูกพี่ยังร้องแบบ L L L อยู่หรือเปล่า
คนไม่ใช่แมวนะ เขากำลังฝึกพูด
น้องเนี่ยเขาถามเยอะจริงๆเลยเนาะ
พี่ตาคะคือว่าหนูอะเห็นใน
น้องถามเยอะไม่เท่าไหร่หรอกมึงอะบอกเยอะ
เราคนดังเขาต้องรู้สิความเคลื่อนไหวเรา
ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะพี่ตาค่ะคือว่าหนูเห็นแบบว่าดาราเขาจะมีคนมาฝากร้านอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะพี่ตาหนูขอฝากร้านในไอจีพี่ได้ไหมคะ
สำหรับหนูสาวสวยสักขนาดนี้ยินดีครับ
เฮ้ย
จะฝากกี่ร้านก็ได้ฮะ
พี่ใจดีขอจับมือเลยดิ ไม่ใช่พี่อ่ะโอ้
จับพี่เรื่องอะไร
ชอบดอกไม้สวยดี
อ๋อนี่เหรอ
ครับพี่วันนี้มีปล่อยนกพิราบไหมฮะ
กูไม่ใช่มายากล เสื้อโค้ท
รับปากยัง
รับปากแล้วค่ะ
รับปากแล้วใช่ไหม
รับปากแล้วค่ะ
ได้ครับได้ยินดีฮะ
เอาร้านมา
ร้าน
เพื่อหนูยินดีครับทุกเรื่องเลยครับ
ไป
ถ้าเกิดเป็นน้องคนเนี้ยโอเค
แกฟังโอเค
นี่
เดี๋ยว
นี่คืออะไร
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่ะก็พี่ตั๊กบอกว่าฝากร้านได้คะก็นี่ค่ะร้านส้มตำของพวกหนูทุกคน
ใช่ฮะ
อ่ะ พี่ตั๊กคะ เดี๋ยวยังไงฝากร้านด้วยนะคะเดี๋ยวพวกหนูเนี่ยจะไปเดินสวนจตุจักรกันแป๊บนึง
ใช่ครับผม
กลับมานะคะฝากร้านตรงนี้
เฮ้ยเป็นคันรถอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ไป
ไป
เฮ้ยลุงประตูอยู่นู่น
ผมไปก่อนนะผมพาเพื่อนไปฉีดอินซูลินก่อน
เอารถจอดนี่
เอ้า
ขอบคุณมากพี่
แล้วยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณ แล้วร้านน่ะฝากร้านเนี่ย
ค่ะ